นิติบัญญัติในสภาณเวลานี้พี่น้องครับดูดิการประชุมสสพี่น้องคิดว่ามีเหรอครับประชุมกันวันแรกวันนั้นเปิดสภาปั๊บล่มปุ๊บเลยอ่ะพึ่งได้ที่ไหนครับพี่น้องครับฝ่ายบริหารนายกมุงมิงโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่และวันนี้ภาษีซ้ำวันที่เก้าก็หมดแล้วและมึงจะเอากันอย่างไงวะประเทศนี้ออกไปดีกว่าเอาพี่น้องประชาชนตรงนี้ไปเป็นนายกเลือกสักคนดีไหมเนี่ยว่าดีกว่ามุงมิงเป็นไหนไหนวะนี่เลือกกันแต่ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเหงื่อมันเข้าตาอีกแล้วนี่เหมือนกับเลือดเข้าตาเลยนะเหงื่อเลือดเหงื่อเข้าตานี่สู้ไม่หยุดนะครับนี่ผมถึงบอกว่าถ้าเอาพี่น้องประชาชนตรงนี้เลือกสักคนไปนั่งเป็นนายกผมว่าดีกว่าไอ้อุ้งอิงเป็นไหนไหนอะเอาไหมพี่น้องนายกรัฐมนตรีเอาไหมเดี๋ยวจะได้เลือกกันตรงนี้แล้วพรุ่งนี้ไปเสนอที่ทำเนียบรัฐบาลว่ามึงออกไปเลยในการหยุดปฏิบัติที่นี่พี่น้องประชาชนนี่จะเป็นกันคนละวันวะเปลี่ยนกันคนละวันเลยแล้วดูสิว่าวันนี้หุ้นจะขึ้นไหมก็มึงหยุดปฏิบัติหน้าที่หุ้นมึงขึ้นนังปุ๊บปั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 ๊บนี่ตั้งแต่วันนั้นถึงวันยังไม่ลงเลยมึง นี่ขนาดหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะแล้วถ้ามึงออกไปประเทศนี้ไม่เจริญรุ่งเรืองศรีวิไลหรือว่าไอ้มุงมิงดูดิครับพี่น้องที่เคารพนี่เราก็พูดกันแบบนี้ครับแล้วพี่น้องเชื่อไหมครับวันก่อนหลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยบอกให้อุ๊งอิ๊งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไอ้น้องสาวคนนี้ไอ้มุงมิงคนนี้ถึงมันน่าสมเพชออกมานั่งแถลงข่าวโอ้ยบอกยอมรับขอโทษอย่างนั้นอย่างนี้ที่ทำไปตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องการให้ทหารรบราว่าไอ้พวกกูก็ไม่ต้องการให้รบราฆ่าควานกันแต่พวกกูคนไทยไม่ต้องการให้ใครมาลุกล้ำอธิปไตยโว้ยและบอกตั้งใจร้อยเปอร์เซ็นต์เสียใจอย่างนั้นเสียใจอย่างนี้โอ้โหไม่ต้องการให้เกิดการรบราฆ่าควันตั้งใจอย่างง้นตั้งใจอย่างนี้มึงอะตั้งใจให้มึงออกไปก่อนประเทศนี้จะดีแน่นอนครับพี่น้องครับคือปัญหากัมพูชาเหมือนกับเศรษฐกิจในประเทศนี้ครับเหมือนกันครับเศรษฐกิจในประเทศนี้อุ้งอิงหยุดปฏิบัติหน้าที่หุ้นขึ้นดังปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่แสดงว่านักลงทุนเขาไม่เชื่อมั่นรัฐบาลมุงมิงหรือไม่เชื่อมั่นตัวนายกรัฐมนตรีครับเช่นเดียวกันครับความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาลองไม่มีมุงมิงและไม่มีตระกูลชินวัตรเข้ามาบริหารประเทศผมว่าหยุดเงียบแน่นอนครับพี่น้องครับ